สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ Getam Show Step TV นะครับ หรือ WWG ศึกหัวโตสะท้านโลกนั่นเองครับ วันนี้ครับ ระหว่าง Togerthar จับมือกับซีนอนครับ แล้วก็ ตัว S นะ กับกิวพี่เองเจอกันครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะว่าจะมันกันขนาดไหน ส่วนโลกร้อนมันเสือกนะ เดี๋ยวลองดูกันครับผม ด่านแรกครับด่านซีนอน นะ ซีนอนมาสเตอร์ด่านนี้หมูบินคนเล่นกันเยอะมากเลย ไปครับได้พูดพานทำเพลงละเจอกันแล้วครับ ต่อย เบบี้มอสเอาแล้วไง สวนกลับปาระเบิดเบบี้มอสเล่นทหารนะสังเกตบนหัวเขาป่ะของเขาเขาทำเองนั่นน่ะ หัวเขาอะเขาทำเองที่หัวเห็นปะเห็นละ
ชีวิตมันท้อมันหดมันย้อยมันเสื่อมมันถอยมันเบื่อและทรมาน
บวกกันอย่างมันครับคู่นี้ เคาน์เตอร์กันไปเคาน์เตอร์กันมานะ
ชดใช้ชีวิตไปกับความเหงาเป็นอย่างคนแพ้ไม่ผ่อนไม่คลาย
จะตกไหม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  <laughs> กู้สถานการณ์ได้ครับไม่ตกนะ เบบี้มอสกู้สถานการณ์ได้ครับ ปาปี้นี่แบบโอ้เซ็งอะเซ็งแทนอะมันไม่ตกว่ะปาปี้โดนเคาน์เตอร์แล้วไงเป็นไงละเอาแล้วครับตอนนี้เริ่มกระโดดกันละ เอาละครับเบบี้มอสโดนปาปี้ฆ่านะตายละ ใครออกมาครับ เอาแล้วครับออกมาไม่ทันไรเอาแล้วไม่ทันไรว้าตกครับ <laughs> น่าเสียดายจังเลย ลีนอสนะลีนอสตกไปละ
ต้องทน
<laughs> น่าเสียดายลีนอส ตกไปซะงั้นเลยแบบโอ้โหน่าเสียดาย
จะเนรมิตชุบชีวิตกระตุกความฟิตให้ปึงปัง
เอาละครับ บวกกัน
ดังขึงขังทุกทาง
อันนี้ ปาปี้บวกกับเวอร์ บลานะ เวอร์แบลกลับมาทานโทษด้วยที่ผิดนะเอาแล้วเอาแล้วจะตกไหมจะตกไหมไม่ตกครับปาปี้นี่สายตกตอนหน้าไปเล่นปังย่าเนาะไม่น่าเล่นเกตแอมเลยตกอย่างเดียว พุ่งไหมไม่พุ่ง เบบี้แมนเล่นนักดาบครับปาปี้เล่นพูดแคนแล้วหรือนักรบหุ้มเอ้ยพูดแคระไม่ใช่นักรบหุ้มเกาะพูดผิด <laughs> ใส่ของโฮส ต่อไปใครลงครับ วอนเจอใครเจอโลกร้อนนะ เอาแล้วนี่ก็สายกระโดดอย่างเดียวอะ จำคลิปที่แล้วได้ปะแม่งก็กระโดดอย่างเงี้ยแหละ ถ้าทำไม่ดูภาพไงก็กราบประทานโทษด้วยนะครับนะพอดีมันติดเป็นนิสัยนะติดเป็นอาจิน เอาแล้วสายโดดครับกับสายฟันใครจะเหนือว่ากัน เสร็จแล้วเวอร์แบร์ก็ตายด้วยพลังเลือด ที่น้อยนะ เจอกันครับ คุณหมอนะ แบบโดนทีเห็นมันเห็นหัวที่คาดปะคุณหมออะโดนทีแบบนี่มึนอะ แบบมืดไปหมดอะ ของเขาโหดเหมือนกันเอาแล้วมืดไหมไม่มืดนะ สว่างอยู่ เล่นก็ต้องระวัง Getam ครับอย่าประมาทคือที่สุดนะ ต้องใช้ความคิดครับค่อยๆคิดไปนะว่าจะเล่นยังไงเอาแล้วโลกร้อนโดนแล้ว ไหนยังมีอารมณ์มาเล่น นี่ก็โดดอย่างเดียวครับไม่รู้จะโดดอะไรนักหนานะ ส่วนที่คาดผมน่ะหมอเล่นพยาบาล เอ้ยเล่นนินจา เอาแล้วครับ เอาแล้วเวลาใกล้หมดละ เหลืออีกประมาณ40วินะ มืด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  มืดแล้ว เหมือนดิวนะกลัวความมืด ไม่ก็โปเตโต้แพ้กลางคืนแปว มาดูกันต่อครับ เอาแล้วนี่ก็วิ่งอย่างเดียวครับวิ่งอย่างเดียวครับสมกับยศมากเลยวิ่งอย่างเงี้ย สุดยอด นินจาก็เอาโดนพวกตัวเองอีก ชาลานี่ก็ เอาจบแล้วครับด่านนี้ครับ Togerthar เป็นฝ่ายชนะด้วยคะแนน262ครับส่วน กิวพี่เองแพ้นะด้วยคะแนน188มาด่านต่อไปดีกว่าครับโอกาสแก้ตัวได้มีเสมอใครว่าไม่มีล่ะ เอาแล้วครับสงครามมันเริ่มแล้วมันเริ่มแล้ว โนฟ้าไปทีนี้ตกนะ ไม่ได้คะแนนอะไรเลย <laughs> น่าสงสารจริงเลยนะ เอาแล้วคุณหมอวิ่งไหมเอาแล้วพูดแค่ โลกร้อนจะทำอะไรอะไรเนี่ยเล่นอะไรของแมงวะ อาจารย์ ลิงครับ อันนางสอยผิดสอยผิดสอยไม่โดนลีนอสสอยไม่โดนเจอลิง มืดอีกแล้วโหคนนี้อะไรมืดทุกทีเลยบ้า อาจจะปาเฮ้ยจริงๆเลยพวกเนี้ย อันแน่อันแน่มืดอีกแล้วครับมองไม่เห็นนะ โอ้โหเล่นอะไรกันอย่างนี้เนี่ย เอาแล้ว โดนบวกกันอย่างมัน แล้วเข้ามาแล้ว ตัดภาพมาที่ ชาลานะ ชาลาวิ่งชาลาวิ่ง ชาลาไม่น่าวิ่งเร็วขนาดนี้เนี่ย อ้าวตกไปแล้วตัวหนึ่ง อ้าวโดนพวกตัวเอง นะครับทีมแดงชนะ 1,608 นะครับส่วนทีมฟ้านะก็626ดูฉายาแต่ละคนนะก็ได้กันประมาณนี้นะ โอ้โหลีนอสด่วนจากลาสันติภาพนี่เอาไปหมดเลยนะส่วนชลานี่จอมโหดกับจอมสังหารนะแล้วก็ ปีป้านี่ก็นักทำลายครับส่วนโลกร้อนก็มหาอุดนะ คะแนนรวมครับ ก็เท่าที่เห็นนะ <laughs> อ่ะก็ขอขอบคุณกันแอมแล้วกันเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าครับ ไม่รู้นะคุณเล่นกันอยู่ดีเล่นให้ดีแล้วกันระวังเหอะอาจจะอยู่ในคลิปพวกนี้ก็ได้นะใครจะไปรู้